โอ้โห ตื่นมาด้วยบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ที่นี่ Club Med Bali เป็นที่พักที่เรามาอยู่กันตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ แล้วก็จะอยู่ตลอดจนจบ Trip บาหลีครั้งนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่ากิจกรรมแน่นมากเลยนะฮะ แล้วก็บรรยากาศสวยๆแบบนี้มีให้เห็นทุกเช้าเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปทัวร์ทุก activity ที่โรงแรมนี้มีเลยนะครับ นี่เรามาเล่น paddle tennis นะครับ เรายังไม่เคยเล่นเลยให้เขาสอนก่อน อย่าเพิ่งไปแข่งกับเขาขอขอเรียนรู้ก่อน <laughs> โอเค โอ้ out แค่กิจกรรมแรกก็เหงื่อโซกแล้วนะครับ จากแดดจากอะไรด้วยนะ แต่ว่าสนุกดีท่านผู้ชม เริ่มเล่นเป็นละ อ่ะยังไม่ต้องแข่งกันเยอะ เอาเลี้ยงๆกันไปก่อน โอ้โห ไอ้อะ เอา โดนลูกปั่น เป๋เลย มันเป็นกีฬาที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ มันคือกีฬาที่ผสมกัน สาม อย่างคือแบดเทนนิส แล้วก็สควอชด้วยนะฮะ แล้วก็ใช้ไม้แร็กเก็ตแบบนี้ตีนะฮะ ซึ่งมันก็เออสนุกดีนะครับ เขาเรียกว่ามันไม่ได้ยากเกินไปเทนนิสมันต้องแบบเต็มวงแขนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็หลุดไปก็คือหลุดต้องไปเก็บลูกเลย แต่ว่าอันนี้มันมีกรอบ กระจกอยู่ คือถ้ามันสะท้อนกลับมาเรายังเล่นต่อได้ ก็คือเป็นกีฬาที่มันเอาไว้ออกกำลังกายดีมากอะเหมาะกับอากาศแบบนี้มากเลยนะ <laughs> ถ้าแบบเออมาเล่นอย่างเงี้ยได้เหงื่อ ถือว่ารู้สึกว่าได้ออกกำลังกายชุ่มชุ่มชื้นมาก นี่แค่กิจกรรมแรกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลย ต่อไปนี่คือยิงธนู เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามธนูละ นี่ เข้ามาวางแป้นนะครับ เสียบลูกธนูไว้ใต้นี้ เป็นสเปซหนึ่งนิ้ว ต่อไปตรงกลางแล้ว โอเค เสร็จนะครับเราก็ไปดูผลงานกัน ยิงไปหกลูก หลุดไปลูกหนึ่งเข้าแดงสามลูก แล้วก็ดำอีกสองลูก ต้องจูนนิดนึง ปกติยิงทุกเช้ามันเข้านี่ตลอดนะ อันนี้วิธีที่เอาออกนะครับก็คือมือหนึ่งดันไว้แล้วก็มือหนึ่งก็จับออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจบจากอันนี้แล้วเราไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อครับ ได้เวลาลงน้ำแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปดูความสวยงามใต้น้ำบาหลีกันนะครับสังเกตว่าสีน้ำทะเลเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้มมากเลยนะของบ้านเราจะเป็นสีน้ำเงินฟ้าอ่อนนะแต่ว่าอันนี้สีน้ำเงินเข้มมากแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างใต้จะใสแค่ไหนแต่ว่าเขาบอกว่ามันใสนะเดี๋ยวผมจะลองลงไปถ่ายมาให้ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะสนุกมาก เราไม่ได้ถ่ายตอนกลับมาเพราะว่าเสียงเรือมันดังนะฮะแต่ว่ากลับมายังจำความรู้สึกได้อยู่เลยนะฮะว่าความรู้สึกมันดีมากๆถ้าไม่ได้ทำกิจกรรมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มาไม่ถึงแน่ๆบาหลีอะนะฮะเพราะว่ามันมาต้องดำน้ำทะเลบาหลีมันสวยจริงๆแล้ววันนี้ก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยที่แดดมันไม่ได้แรงมากแล้วก็ยังพอมีแดดให้เราถ่ายสวยๆอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าที่ Club Med เนี่ยยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกเยอะแยะเลยนะครับนี่ผมมาดำน้ำเสร็จตอนบ่ายนี่เดี๋ยวมีกิจกรรมรออยู่เพียบเลยจนถึงเย็นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นกันต่อเลยฮะ อย่างที่บอกไปนะว่ากิจกรรมที่นี่เขาเยอะจริงๆนะครับขึ้นมาจากดำน้ำกางเกงยังเปียกอยู่เลยเรามาเล่นอันนี้ต่อเลยครับไหนๆก็ร่างกายก็ชุ่มฉ่ำเย็นสดชื่นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราดูคุณลุงคนนี้เขาเล่นก่อนหน้าเรานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์เหนือให้ดู มันชื่อว่าทราพิสนะครับเดี๋ยวเราไปดู
Okay, on my timing, you're gonna do the following. I call legs up, hook your knees. You're gonna go under the bar
อือฮึ
and hook your knees.
Yeah.
Wait for me. I say hands off, you let go.
Yeah.
Arch and look back. Hands back to the bar. Legs down now. One, two, three. On your bum. Bend your arms. Bend.
Okay.
Or like this.
ดีฮะเยี่ยม มันดี เหมือนเลือดลงหัวเดีย